ชมหยุดครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมชื่ออะไรผมชื่อกาครับวันนี้เราจะมาเล่น map หาอะไรไม่รู้นะ คือผมไม่เคยเล่น map นี้นะ ผมจะมาลองเล่นดูอะไรเนี่ย spin เนี่ยแป๊บได้อะไรช่างหัวมันผมเล่นไม่เป็นนะผมเพิ่งมาเล่นโอเค play ไป go อันนี้น่าจะเป็นป้องกัน ลืมบอกผมอยู่ใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างมาฮีโร่หาอะไร โอ้แดดนี่คือต่อยวิ่ง ที่หน้าเมนูจะมีบายเรียบร้อย แล้วก็ quest ไม่มีเนาะอะไรเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรให้กูทำเลย นี่อะไรอัพไม่ได้ด้วยคือผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะลืมบอก โอเคช่างหัวมัน กดไปที่เมนูที่ผมปิดเสียงเพราะว่าเสียงมันดังนะฮะ ก็เลยจะปิดยีดอะไรเนี่ย มันเกมเนี่ยรับ quest ธรรมดาเลย ใช่คีครับ ผมจะทำอ้าวนี่อะไร อุ้ยเหมือนมันจะเป็นท่ามั้ง quest กดไม่ได้วะไม่ให้กูทำอะไร ไม่เข้าใจหรือว่าผมยังรับไม่ได้วะเดี๋ยวหรือว่าให้รับตรงนี้ ไม่ใช่นะใช่อ๋อใช่ตรงเนี้ย no ผมรับแล้วครับผมรับแล้วเคกูฮึบอะไรเนี่ย <coughs> ช่างเหอะเล่นต่อยที่วันนี้ผมมาอัดวันเสาร์ผมเคยบอกใช่ไหมว่าผมจะไม่อัดวันเสาร์อาทิตย์นะแต่วันนี้จะมาอัดนะคือว่างๆเบื่อเหนื่อยคืออันนี้คือมาจากการ์ตูนอะไรวะ My Hero Academia นะแล้วก็อันนี้คืออัตลักษณ์อ๋ออัตลักษณ์ฮิวแน่ๆเลยคือหาอะไรยังไม่รู้เรื่องทีนี้ภาคสอง <laughs> เตะคุณผู้ชมอาจจะเห็นโอ้ยอาจจะเห็นว่าผมเปลี่ยนชุดนะผมใส่โค้ทมาเดี๋ยวสำหรับใครที่อยากได้เสื้ออันนี้และหมวกอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างโอเค นะฮะ เตะเตะ เตะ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 ลูกขี้เหนียว ทำไมมันฆ่าตัวเดียวมันยากจังอ่ะ ถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะมันฆ่ายากมากเลย ป้องกันตึ๊บตึ๊บต่อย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 แดด นี่เท่เท่ชิบหาย เอ้าอะไรมันหิวอ่ะ บับคี โอเคมีกำลังใจในการสู้รบ ทุย เอา มันรวบได้ไหม มึงอะไรบล็อกพีนะส่วนบล็อกพีคือเกมอะไร เดี๋ยว part หน้าจะมาอธิบายกันนะ ไม่ใช่อธิบายกูจะมาเล่น เอ้ามาจากไหนเนี่ยมาจากไหนมาจากไหน มาจากไหนไม่สนใจแต่บัฟแป๊บสวย map นี้มันก็หนุกนะคือผมจะมาเล่นแค่แป๊บเดียวพอนะเดี๋ยวเสียงกลับมาดังอีก นะ คือผมถ้ามีเสียงอะไรโผล่มาเขาต้องขอโทษด้วยนะอัดกลาง วง ดุริยางค์ ไม่ใช่นะอันนั้น โอเคนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแค่ประมาณนี้นะ คือแค่จะมาบอกเล่าเล่นๆนะยังเล่นไม่เป็นเดี๋ยวขอไปฝึกเล่นแป๊บ สวัสดีครับโอเคจบเลิก หิวแป๊บ <laughs>